หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
เด็กๆ เดี๋ยวแม่จะพาไปกาญจนบุรี แล้วก็ไปหาเพื่อนๆ พี่ๆ ชาวเขาด้วย ใครอยากไปบ้าง
เย้หนูอยากไป
แล้ววันที่ไปอ่ะ เรามาช่วยกันคิดช่วยกันหา เอาของไปแบ่งปันเพื่อนๆ ใครคิดได้ก็เอามาใส่กล่องนี้เลย โอเคไหม
โอเค
แต่ก่อนอื่นเราเอาขนมมากินกันก่อนไหม นี่สแน็คแจ๊ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ซองสีน้ำเงิน ใคร และมีอีกนะสแน็คแจ๊ครส กุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้มค่ะแม่ชิมก่อนแต่แม่ขอชิมก่อนนะ เผ็ดมันอร่อย จริงๆฮะใช่ไหม
คิดออกแล้ว หนูจะเตรียมขนมไปให้เพื่อนๆเพราะมันอร่อยลงตัวพอดีไปเลย
โอเค
ขนมอันนี้เหรอ ก็ดีนะ น้องไบร์ทต้องคิดอะไรออกแน่ๆเลย
พี่ไบร์ทไม่เห็นช่วยเขาบริจาคของไปเลย พี่ไบร์ทมัวแต่เล่นอ่ะ งานใช้ได้แล้ว อันนี้ก็เปิดได้แล้ว
โอ้ ไบร์ทต้องเตรียมของเล่นไปให้เพื่อนๆแน่เลย
โอเค แล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่เราจะไปเที่ยวต่างจังหวัดไปบริจาคของกันด้วย อ่ะ ขนของขึ้นรถกันเลยครับ โอเค ขนของตัวเองขึ้นรถ อุ๊ย ฉึบแม่กิฟช่วยยกหน่อย
พี่ไบร์ทขนของเล่นเก่าไปทำไมเนี่ย มันก็พังแล้วนี่ ไม่เห็นมีประโยชน์เลย ทำไมไม่หาน้ำหาขนมเหมือนหนูไปเนี่ย
และนี่ครับ ก่อนออกเดินทาง พ่อแบงค์เตรียมขนมสแน็คแจ็คมาให้เด็กๆกิน สแน็คแจ็ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ซองสีน้ำเงิน และสแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้ม บิงไป นี่เอาไป แบ่งกันนะครับ บิงให้บิงด้วย โอเคพร้อมไหมพ่อแบงค์จะไปแล้วนะ
โอเค
ไปกัน โอเคน้องไบร์ทวันนี้เราจะไปบริจาคของให้เด็กชาวเขากัน ชาวมอญด้วย มีทั้งเด็กชาวเขาชาวมอญ ตอนนี้เรือออกแล้ว คลิปนี้คือเรื่องจริงนะครับ เราจะไปบริจาคของกัน แต่ว่าเราต้องนั่งรถ 4 ชั่วโมง ลงเรืออีก 30 นาที เพื่อเข้าไปในหมู่บ้าน กลางหุบเขา ไกลมากๆครับทุกคน แต่ว่าวันนี้พวกเราเตรียมของไปเยอะมากๆ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ว่าน้องบิงน้องไบร์ทเตรียมอะไรไปบ้าง ไปดูกันครับ สวัสดีค่ะ ไปหาเพื่อนๆกัน โอ้โห สวัสดีค่ะ มีคนมาจับมือด้วย ไปเข้าไปดูซิ สวัสดีครับน้องๆ จำได้ไหมครับ เรียนกันอยู่เหรอครับ วันนี้นะครับ ช่องน้องบิงน้องไบร์ทเอาของเล่นที่ไม่ได้ใช้แล้วแต่ยังสวยงามแล้วก็เล่นได้อยู่ มีเสื้อผ้าแล้วก็มีขนมมาแบ่งปันด้วย อยากได้ไหมครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตหน่อยนะครับ ขออนุญาตคุณครูด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวตอนนี้ของมายังไม่กิฟ ของกำลังมา ของกำลังมารอแป๊บหนึ่งโอเค เก่งมากครับตบมือตัวเองหน่อย
พ่อวันนี้อ่ะน้องไบร์ทอ่ะเอาของเล่นแล้วก็ขนมอ่ะมาเต็มเลย
ฮะ ไหนอะไปดูซิ นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือกล่องของเล่นเหรอ
ของเล่นที่น้องไบร์ทไม่ได้เล่นแล้วอะค่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วมีเสื้อผ้าด้วยนะลองไปดู
ไหน โอเค เดี๋ยวเราลองแกะดูกัน ไหนโอ้
นี่
โหมีของเล่นมาเยอะเลย โอ้พี่เบสถือสิ โอ้ไบร์ทอยู่ไหนอะแม่
อยู่นี่
ไบร์ทหนูเอาของเล่นมาเยอะเลยเหรอ โอ้ นี่ของที่ใช้ได้หมดเลยนะเนี่ย
พ่อแบงค์มีดาบไหม
ใช่มีสิ อยากได้ไหม ไบร์ทหนูจะแจกหมดนี่เลยเหรอ
ใช่พ่อบางอันเนี่ยมันเสียแบบเนี้ยแล้วหนูก็ซ่อมได้ด้วยนะ
อ๋อ หนูซ่อมก่อนใช่ไหมหนูเปลี่ยนถ่านแล้วก็อันไหนที่หัก อันไหนที่แตก หนูก็ซ่อมได้ เก่งมากเลยน้องไบร์ท
หนูอยากเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆค่ะ
โอเค
ฮะจริงๆเหรอเนี่ย
ใช่เมื่อกี้สุดยอดเลยเนาะ
สุดยอดมากๆเลยไบร์ท
ใช่ สุดยอดสุดยอด ตีมือกัน ไหนเด็กๆ มีใครอยากได้ของเล่นบ้างครับ อยากได้ไหมครับ ไหนขอเสียงหนะครับ 1 2 3อยากได้ <laughs> โอเคครับทุกคน งั้นเดี๋ยวพ่อแบงค์จะแจกของเล่นให้เล่นรวมกันที่โรงเรียนนี้นะ โอเคไหมครับ ถ้าได้ของเล่นไปแล้วเราแบ่งกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้พ่อแบงค์มีขนมสแน็คแจ็คมาด้วยครับทุกคน นี่ มีทั้งรสกุ้งคั่วพริกเกลือ รสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy และรสดั้งเดิม โอเค
แต่อันนี้เด็กๆเลือกได้เลยนะว่าใครชอบรสไหน
ใช่ วันนี้นะครับ ขนมเราแจกทุกคนเลย โอเค
เอารสอะไรดีคะ
โอเค
เอาบิงไปแจกเลย
ของเล่นเอาไปเล่นที่โต๊ะเลย
ของเล่นลองเอาไปเล่นก่อนได้เล่นเสร็จแล้วก็
เอาไปเล่นได้นะ เอาอันไหนอยากเอาคันไหน
หนูอยากเอาอันนี้หนูอยากเอาอันนี้ค่ะ
เอาไปหนึ่งชิ้น ครับ เอาไปเล่นที่โต๊ะเลย อันนี้ครับเป็นของเล่น Pop It ไฟฟ้า อ่ะ เอาไปเล่นเลยครับ นี่เอารสอะไรคะ รสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy เอาไป แล้วเอาของเล่นอันไหนคะ อันนี้เหรอ ที่แต่งหน้าเหรอ อ่ะเอา
สีทาเล็บ
สีทาเล็บเหรอ อ่ะเอาไป ลองไปเปิดดูครับ
แล้วหนูเอาอะไรคะอ่ะนี่
นี่อันนี้เป็นตู้กดน้ำดื่ม เราต้องใส่น้ำด้วยนะ
ไปแบ่งเพื่อนๆเล่นด้วยนะคะ
ไป ใช่ เดี๋ยวบิงไบเล่นให้ดู
จริงบายคอยแจกขนมให้เนาะ
หนูเอาขนมรสไหนคะ เอาสีอะไร
เอารสอะไรดีคะ
สีอะไร แล้วเอาของเล่นอันไหน อยากเล่นอันไหน
เอาไปเล่นก่อนได้
โอ้กล่องใหญ่เลยเหรอ ไหนขอดูหน่อยโอ้อันนี้เป็นเครื่องคิดเลข ไป มีร้านขายของด้วย มีของเล่นตรงนี้เยอะเลย
เอาขนมรสอะไรดีคะ
นี่ อันนี้จะเผ็ดนิดนึง กินได้ไหมอ๋อชอบเหรอ ชอบกินเผ็ดเหรอ แล้วเอาอันไหนดี เอาอันนี้โอ้โหอันนี้จะเล่นเป็นเหรอ มันต้องถักผมด้วยนะ เห็นไหม เขาจะถักผมไปลองดู ลองดู รสไหนคะ แล้วเอาของเล่นอันไหนดีคะ เอาตุ๊กตา อันนี้เป็นเอลซ่าเลยนะ ลองเปิดสิไบร์ทเปิดได้ไหม อุ้ย มันมีไฟมีถ่านด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไป เอาไปหมุนข้างล่าง โอเค น้องเอาขนมอะไรดีครับ โอเค แล้วอยากได้ของเล่นชิ้นไหนครับ เอาไปเล่นได้ อุ้ย อันนี้ต่อ อ๋อ ต่อเป็นเค้ก ใช่ อันนี้เราได้รางวัลมาใช่ไหมบิงไบร์ทเอาไปต่อกับเพื่อนๆเลยนะ แบ่งกันเล่นนะครับ เอารสไหนดี อ๋อ รสสีส้ม แล้วทำไมเราต้องทาแป้งแบบนี้อะคะ จะได้สวยๆเหรอ สวยไหม โอเค โอเค เอาไหนคะ ของเล่นอันนี้ก็มี อันนี้รถผู้ชายนะสิ อันนี้เอาไปต่อกับเพื่อนเนาะ ป่าไปเล่นเป็นของเล่นตัวต่อ
น้องผู้ชายมาแล้ว
มาแล้วค่ะ นี่น้องตัวเล็กอะกินรสนี้รสดั้งเดิมดีไหม
ครับก่อน
เอาไหม
ครับก่อน
ครับครับ
เงากลางเงากลาง
ขอบคุณครับ เอารถไหมนี่รถคันนี้มันวิ่งได้นะ เนี่ย เอาอันไหน เอาอันนี้เหรอ โอเค
ค่ะมาข้างใน
ค่ะ
นายอย่าง
ขอบคุณครับ พี่อาทิตย์ ใช่ปะใช่อาทิตย์ปะ อาทิตย์เอาของเล่นไหมของเล่นมันมีแต่เด็กผู้หญิงนะสิ เดี๋ยวไว้ปีหน้าเดี๋ยวเอาของเล่นผู้ชายมา สวัสดีครับสวัสดีครับพี่คนโตเอาไหมเอานี่ไหมนี่หวานแหวว พี่คนโตเอาไป3รสชาติเลยเอาไป3รสชาติไปแบ่ง โอเคไปแบ่งน้องๆที่บ้านหรือว่าไปเก็บไปกินที่บ้านก็ได้ โอเค
หนูเก็บของเล่นเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้ว และบางอันมันก็หลุดแล้วมันก็พังด้วยพ่อ หนูอะลองซ่อมดูแล้วมันก็ใช้ได้ด้วยพ่อ หนูก็เลยอยากเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆค่ะ
พี่ชื่ออะไรนะ อมราทาเล็บให้น้องไบร์ทหน่อยเลย เปิดร้านทาเล็บได้ไหมเปิดร้านไหมทาร้านทำเล็บ <laughs> นี่ดูอาทิตย์เล่นนี่อาทิตย์จะทำเค้กเหรอ เหรอ เป็นวันเกิดใคร เหรอวันเกิดคนนี้เหรอ <laughs> นี่เป็นเค้กเป็นเค้กนี่น้องบิงน้องบิงมาดูของเล่นของพี่นี่ของเล่นอันนี้มันมีฟองออกด้วยนะ ไหนลองสิลองสิ ได้เลยอันไหนก็ได้ยกหัวขึ้นมาสิเออ เอาอีกเอาอีก โอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วโอเคครับพี่มิชัยนี่ลองชิมซิว่าชอบไหมครับ อันนี้เป็นรสกุ้งคั่วพริกเกลือมันจะมีรสชาติเผ็ดนิดนึง ซองสีส้มอร่อยไหม พี่มิชัยอยู่ปออะไรครับป.6อุ้ยเหมือนพี่เบสเลยพี่เบสเอารูบิดมาเล่นเล่นให้พี่มิชัยดูหน่อยพี่มิชัยเล่นรูบิดเป็นไหม โอ้พี่เบสสอนหน่อยสิ แล้วมีรูบิดมาแบ่งไหมเนี่ยเอ้า ทำไมไม่เอารูบิดมาแบ่งเพื่อนๆมั่งมีกี่อันที่บ้านอ่ะ
มีหลายอันนะ
เดี๋ยวมาปีหน้าเอามาแบ่งเลยนะโอเคโอเคของเล่นกดน้ำได้ไหมครับ
กดแต่มันไม่มา
นี่ไงมา เนี่ยเราเอาแก้วมาวางสิมันกดได้นะ นี่น้ำไหลแล้ว เฮ้ย น้ำมันไหลออกมาไหนลองชิมสิอร่อยไหม เฮ้ยมันใช้ได้จริง แล้วหนูครับหนูชอบอันนี้ไหม ชอบไหมมันต่อเป็นรูปต่างๆได้ด้วยนะนี่เห็นไหม มันต่อเป็นตัวเลขก็ได้ต่อเป็นบ้านก็ได้ ใช่เราแบ่งกันเล่นหลายๆคนก็สนุกนะ
แล้ววันนี้เรามีเสื้อผ้าเก่าๆของบิงไบค์ก็คือบิงไบค์ไม่อาจจะไม่ได้ใส่หรือไม่ค่อยได้ใส่หรือใส่ไม่ได้แล้วมาให้น้องๆด้วยนะ
ใช่ ใช่ เยอะเลยเยอะเลย
อันนี้เป็นชุดเหมือนกันค่ะเป็นชุดเหมือนกันอันนี้ก็เป็นเสื้อกับกางเกงอันนี้เป็นเอี๊ยม
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my Flies in the buttermilk shoe
โอ้ชอบอันนี้ชอบอันนี้ ใส่ได้ไหม โอ้ไหนหันหน้ามาหน่อยโอ้เป็นเนซุโกะเหรอ โอ้โหและอันนี้ล่ะ มีดาบพิฆาตอสูรไหมล่ะ อันนี้ให้ใครดี อันนี้ให้ใครไม่เอาเหรออันเนี้ย เอามีใครใครอยากได้มั่ง นี่อันนี้ใส่ได้ไหมคะ
ชิโนบุใช่ไหมไบร์ท
อันนี้เป็นชุดอะไรชิโนบุ ไปชิโนบุกับเนซุโกะ โอเคอ่ะอันนี้ไปด้วย อันนี้ไปด้วย อันนี้ไปอีกห่อหนึ่งโอเคค่ะ น้องไบร์ทไม่ได้ใช้เวลาเล่นของเล่นเฉยๆนะครับ แต่น้องไบร์ทกำลังซ่อมของเล่นครับ เมื่อซ่อมเสร็จแล้วก็เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆ น้องไบร์ทไม่ได้ถนัดเลือกของเหมือนคนอื่น แต่น้องไบร์ทถนัดซ่อมไง น้องไบร์ทก็เลยซ่อมซ่อม ได้เยอะได้ของเล่นตั้ง10 ชิ้นน่ะซึ่งก็เป็นประโยชน์เหมือนกันนะครับ สุดท้ายนี้อยากให้น้องบิงและทุกคนเปิดใจให้ความต่าง เพราะต่างก็มีดีเหมือนกับสแน็คแจ็คที่จะโดดเด่นด้วยรสชาติที่แตกต่าง และมีคุณค่า เผ็ด มัน อร่อยสแน็คแจ็ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ซองสีน้ำเงิน และรสกุ้งคั่วพริกเกลือ ซองสีส้ม เปิดใจลองรสชาติที่แตกต่างสแน็คแจ็คขนมดีของคนดี บ๊ายบายเราเจอกันนะตีมือกัน ตีมือกันครับ แล้วเราเจอกันนะครับ แล้วเจอกันนะครับ โอเคครับ โอเคแล้วเจอกันนะ โอเคครับ ชื่ออะไรครับ โอเคแล้วเจอกันนะ เดี๋ยวปีหน้ามาใหม่ โอเคไหมบ๊ายบายนะครับ ชื่ออะไรนะลืมละ
ใช่ครับ
ฮะ
มิตรชัยครับ
มิตรชัย มิตรชัย ชื่อเท่มาก โอเค แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชนาทิพย์
ชนาทิพย์โอ้ที่เล่นฟุตบอลนี่เก่งอะนะ โอ้ชนาทิพย์สงกสิน แล้วเจอกันนะครับ ชื่ออะไรครับ โอเค <laughs> อาทิตย์ อันนี้คุยเก่งสุดเลย <laughs> ดูคลิปยัง ดูแล้วที่ไปเล่นกันอะ ที่เล่นซ่อนแอบแล้วก็ที่เข้าไปในถ้ำอะ จำได้ไหม ดูแล้วใช่ไหม บ๊ายบายแล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย โอเค ขอบคุณนะครับ งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย ตบมือนะคะ